ขำกลิ้ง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 
อ้า วตามแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม
แต้มแรกมาแล้ว
ตะของก็ไม่ได้มา เดี๋ยวนี้ลุงน้อยเนี่ย
ลากขึ้นมา โอ้โหลูกน้อยเนี่ย
ลุงน้อยนะเนี่ย
เอาเอาเอามา
ว้าวเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม
โอ้ย นึกว่าเล็กไม่ใช่เล็กแล้วเนี่ย
เนี่ย
ปึ๊บปึ๊บ
แต้มตีสองของลุงน้อยแต้ม
แต้มที่สามว้า
ครับ
ว้าว อ่าแน่ๆแต๊บๆนี่ยกเลย บับห้าห้าตัว
ก็ยังชั่วหน่อยโอ้โหเมื่อวานลืมรองเท้ามาแม่งแทงชิบหาย แม่งแทงชิบหายเลยไอ้ต้อมจะเอาไปปลูกที่บ้านโอ้โหเอาไปเถอะ ลูกกระสุน บ้าบอแตกเอาไปปลูกที่บ้าน
บ้านไม่มี
น้ำลงหัวทิ่ม
ลงล่างก่อนใช่ไหม
ก่อน
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าๆนะครับอ่ะวันนี้อยู่ที่ อุตรดิตถ์นะครับวันนี้ อยู่ที่อุตรดิตถ์ พาท่านผู้ชมไปเลาะดูเบ็ด ที่ลงมาปักปลาดุกไว้กับเมื่อวานเออเมื่อวานกับลุงนะครับ ลงปักปลาดุกนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะมีผลงานหรือไม่นะครับผมไปลุยๆ
ดูสิ หายไหม
ใช่
หายยังอยู่เลย
นั่นไง
นั่นน่ะ
ไม่ใช่ปลาดุกนั่นน่ะ
มานะ
นั่น ไม่ใช่ปลาดุกแล้วนะ
ไม่เลย
ไม่ใช่ นั่น นั่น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 เห็นไหมนะบอกแล้วไม่ใช่ปลาดุก เอาเอากินแล้วคันตัวเล็ก
โอ้โห
ไอ้กด
ไหนมี
นี่ไงเนี่ยลุกๆเนี่ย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 ใครปักลุงใครปัก ใครปัก อ่าอ่า ดุบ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 คุยแล้วคุยแล้วนี่นี่โผล่ละโผล่ละ ผมมัดหนังยางสองเส้นนะจะเอาอะไรมาหลุดอ่ะ นั่นนั่นไอ้กด แกเชือกก่อนเลย
ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไกลอยู่ไม่ถึง
แต้มแรกนะครับนี่น้องต้อมปักนะครับ
นั่นแน่นั่นแน่
ต้อมปักนะครับวันนี้
มัดก่อนมาก่อนเดี๋ยวมันเอาหนี
เฮ้ย น้องต้อมปักนะครับ เจอ ถึงจะไม่ท่วมเลย
นั่นนั่นจุ๊บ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 
เราก็ไม่มีอะไรมานะครับตะขอก็ไม่ได้มา
โอ้ ยอย่าใช้เลย
ตะขอก็ไม่ได้มา ยังไงครับนี่นี่นี่
อย่าใช้มันอย่าใช้มัน
นี่ นี่นี่ ขำกลิ้งอ่ะเหลือนิดเดียวครับท่านผู้ชม
ขำกลิ้ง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 
อ้า วตามแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม
แต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรกมาแล้วเหลืออีกนิดเดียวก็ขำกลิ้งเลยนะ
เนี่ยเกือบหลุดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเลย
เอาเก็บไปได้ไหม
นะไม่เก็บไว้
เก็บเลยเนาะ ฮะ เก็บไปก่อน
เก็บไปก่อน
ไป
ใส่แว่นนะครับเนี่ย แว่น แต้มแรกมาแล้วครับ
มาแล้ว
แต้มแรกมาแล้ว
ผมรู้เลยว่ามันเป็นต้องเป็นตัวเล็กผมเลยใส่ปลาดุกเล็ก
ว้า
ไม่งั้นได้สองแล้วนะตัวนั้นก็หลุดอะ
โอ้ย
ไม่งั้นได้สองแล้ว
ของน้อยอยู่บนโน้นไม่ต้องกลัวของน้อยตัวใหญ่
ไม่งั้นกินไม่งั้นได้สองแล้วมันตอนนั้นมันงับไม่โดนเฉยงับอยู่คันหัก
ตัวเล็กๆนะครับหนึ่งตัวแล้วหนึ่งแต้มนะครับ
หนึ่งแต้มแล้วแต้มแรกแล้วแต้มแรกแล้วเฮ้ยใส่ต้มลุง
ใส่ต้มเลย
เฮ้ยก็สองโลได้อยู่นะ
ใช่
บอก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 เฮ้ย
ไอ้ใกล้เคียงเวลาตกเบ็ดนะมันไม่กินว่ะ
ใช่
โอ้โหถ้าที่โน่นขนาดนี้ไม่เยอะแล้ววะ
ที่ไหน
ไอ้การเกาะกระชังก็
ใช่นั่นแหละ สังแตก ไปลุยต่อเรา
ออกจากกระชังอะ
ใส่กำลังงามเนาะ
ใส่กันแล้วเนี่ย
กำลังต้มอร่อยอร่อย
อีกสักเดือนหนึ่งนะครับมันขนาดนี้แจ๋วเลยฮะ ออกจากกระชัง
ขึ้นมานี่อ้าว
ว่าหาย
ใช่
ว่าว่า
ดูแล้วเหมือนจะหายนะ
หลังต่อ ยังอยู่
แหนยังอยู่ ไม่เห็น ไม่เห็นคันนะ
ดูข้าง ดูพี่ผู
ที่ผูกล้ม
ต้อม
นี่ไงตึงไง เนี่ยตึงเป๊ะเลยลุง ใช่ อยู่ไหมเนาะ ตึงเป๊ะเลย
ดำสิ
ตึงเป๊ะเลย ดำสิ
ดำสิ
<laughs> ดำสิ ใครอะดำดำสิ โหเนี่ยขยบตอนดึบๆเลยเนี่ย ไม่ดึงยบยับอะไรเลย กระดูกดึบๆให้หน่อยเถอะ
โอ้มันแน่นตึกเลยนะมั้ง
ใช่เนี่ยแน่นตึบเลย ไปเลยลงเลยลงเลย ลงเลย
จอ
นะฮะ
จอ ว่า
เอายืนบนตอได้
ยินต่อได้ เดี๋ยวไปทางไหน อืม
มันพลาดแล้วก็วิ่งข้างล่างใช่ไหม ต้องแกะใช่ไหม ทำไมนั่งนิ่งๆ อยู่
อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่
อยู่ดิ
อยู่ที่อยู่ที่ ตะขอก็ไม่ได้มา
แล้ว
เรียกไอ้แจ็คเอาขอเลย
หื
แจ็คขอมา
ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง
ไม่ต้องใช้ไง
ใช่ ไม่ต้องใช้หรอก
งั้นก็ขอเป็นตัวก่อน
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดึงดึงดึงเห็นไหม
ดึงเหรอ
ดึงดิโน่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 โอ้ยอยู่ง่ายไว้อยู่ง่าย
เฮ้ย มันอยู่นี่อยู่นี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 ่ตามมานี่ตามมานี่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  นี่นี่โอ้โหยายุบยุบนี่อยู่นอกนี่ โอ้ ลุงต้องอ้อมมานี่
ให้เปียกนะโอ้ยดึงปลายังไงมัน
<laughs> เนี่ยมันยุบยุบเนี่ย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 เอาแล้วเอาแล้ว เนี่ยอยู่ป่าเนี่ยมันขึ้นมานี่ เนี่ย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  เนี่ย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 ไม่ใหญ่ลุง
ไหนคัน
ไม่มีคันเนี่ยมามามาคว้านี่เลยเนี่ย เนี่ยป่าเนี่ย มาเอาท่อนไม้เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยมันพันกิ่งเนี่ย เดินมานี่เลย เนี่ยมันต้นไม้เขียวๆเนี่ย มันมาพาดต้นไม้เขียวอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตามไป ตามไป
เอาตามตามอะไรตามไอ้นี่ไง
ตามไปเลย ลุ้นเลยลุ้นเลย
คันหักไง อ้าวคันหัก ต้องได้ตัวนะ นี่ไง ติดคันเนี่ย อู้ไม่เล็กนะครับอุ้ย นึกว่าเล็กนะ หรือว่าเล็ก เอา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  เอาเอาเอา โอ้โห หิ้วขึ้นเลยดีกว่ามั้ง จะหลุดซะก่อนนะ โอ้หิ้วเลยหิ้วเลยหิ้วเลย หิ้วเลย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  เอาเรือไปใกล้ดำเลยลุง โอ้ยไซส์ใหญ่ด้วย โอ้ยยกเลย เปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคนไหมเอ๊ จับจับจับหางเลยจับหางเลยจับหางเลย ลุง บาดมือนะ โอ้โอ้โอ้ เรือก็ไม่ไปหา
ดำเลยครับท่านผู้ชม
เอาลากลากขึ้นมาลากขึ้นมา
นี่เลยนี่ลุงน้อยเนี่ย
โอ้โหลุงน้อยเนี่ย
ลุงน้อยนะเนี่ย
เอาเอาเอามา
ว้าวเป็นไงแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ย นึกว่าเล็กไม่ใช่เล็กแล้วเนี่ย
เนี่ยโอ้ย
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
กินเบอร์สิบด้วยกินเบอร์สิบด้วย
นักไง เป็นไงกินเบอร์สิบด้วย
นี่
โอ้ยแถวครับสวยครับนี่
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ดูดูดู
ฝีมือลุงน้อยนั่นเนี่ย
เฮ้ย นี่ขันหักเนี่ย
หัก มีดอยู่ที่ผมเนี่ย เนี่ยมีดในหลุมเนี่ย
นี่
ตรงนี้
แต้มแรกมาแล้ว ของน้อยเนี่ย
ปล่อยไว้นี่เลยใช่ไหมขัน
ปล่อยเลย
เป็นอนุสาวรีย์
โอเคครับโอเค ลุ้นตัวต่อไปนะครับ แต้มแรกของน้อยมาแล้ว
มีสิบอ่ะ สิบบวก
ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นตอนนั้นตัวนี้สิบเอ็ดโลนะ
สิบเอ็ดโลนี่ก็น่าจะสิบ
น่าจะใกล้สิบ
ใช่สิบกว่าเหมือนกัน
ไม่เก้ากับสิบแล้วนะโอเคเนาะ
ไม่เกินไม่ไม่ใช่เก้าแล้ว
ใช่เลย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอีกแล้ว
สิบเอ็ด
อ่ะโอเค
โอเคไปลุยต่อดีกว่า
ใหญ่
มันฮ้อนมันฮ้อน นั่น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 ไปแล้ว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 ดึงไปแล้วดึงแล้ว เดือยืบยืบยืบ ยืบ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  ใช่ดิ คันมุดไปแล้วเมื่อกี้เห็นตูดคันอยู่เลย เมื่อกี้ยังเห็นตูดคันอยู่เลย ยืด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 ลุงยืดยืด ยืดยืดยืดไม่น่าพันตอนะตัวนี้นะ อ่าเมื่อกี้ตูดคันโผล่พอได้ถ้าเรือเรามาปุ๊บตูดคันก็ยุบลง มามามา
ตัวนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมวืบ
มาดู มาดูมาดูมาดูวืบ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 
ดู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 สายดูสาย
วืบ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 
ดูสายดูสายนะครับ อย่าติดต่อนะครับ
เฮเด้เฮเด้เฮเด้ ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่
นะครับ
นี่ตูดคันนี่นี่คันโผล่มาแล้วเนี่ย
ดู
อุ้ยอุ้ย
นะครับดู
หนักนะลุงหนักนะหนักนะ หนักนะ
ใส่สวยนะใส่สวยคันโป่งเลย
สวยเนี่ย สวยเนี่ย
บึ๊บบึ๊บ
โอ้ยปุ๊บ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 โอ้ย
ตกน้ำ ขันโป่งแล้วเรือมาก็ขันก็หาย
คันหาย ไม่ได้ดูกล้องเลย
ดูกล้องเลยดูแต่ปลา
มาทางนี้ ดูดูดูไซส์ดูไซส์ก่อนดูไซส์ก่อน
ดูใกล้ๆก่อน
ดูไซส์ก่อน ยึบยึบยึบยังไม่เจอไซส์
ก่อนดูคันนะครับ
ดูไซส์ก่อนโอ้ย
สวยสวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนึกว่าไซส์ใหญ่
สวย
มาขึ้นดู ปึ๊บปึ๊บ
แต้มสี่สองของลุงน้อยแต้มที่สาม
แต้มที่สามของเราสองของลุงน้อย
เป็นไงล่ะฝีมือนี่นี่
ฝีมือนะเนี่ย
สวยครับสวยครับสวย เอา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 ร้อยเชือกก่อนแล้วจะ เอา
ปลดก่อนเดี๋ยวร้อย ทีหลังนั่นแน่ คันนี้ไว้นี่ก่อนเนาะ
ไว้
เดี๋ยวมาเกี่ยวไม้ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ๋วสิลุง ร้อยอันเดียวกันมั้ง
ได้ได้ได้
ดุบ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 
ดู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 เลย เอา ลุ้นตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชม สามแต้มแล้ว
สามแต้มสัดใสสวย
จาก ที่ไปหลายครั้งไม่ได้สบความสำเร็จเลยไม่ได้เจอหน้ากันเลย ครั้งนี้
ไม่เจอหน้าเลย
ครับ
มารอบนี้
แต่ทาสองอย่างไป
กำแพง
กำแพง
<laughs> ถ้าสองยางกำแพง แล้วก็พอมาตอนก็ได้อยู่
เออ
รอบแรกก็ได้นะตอนน่ะ
ใช่
รอบสองนี่ก็ยังได้อยู่อ่ะ
จะได้
<laughs> หมายเด็ดของลุงน้อย
เด็ดเลย โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ
สามแต้มละเด้อหมายเด็ดลุงน้อยนี่อ่ะ แจ๋วแจ๋วครับ ถือว่า พอมีลุ้นเนาะได้ตัว สวยๆอยู่ ตัวนี้ประมาณไซส์สี่ห้าโล ประมาณห้าโลอันนู้นไซส์สิบว้าวอันนู้นไซส์ยี่สิบ ยี่สิบนี่อีกสิบเก้าปี <laughs> ไม่มีมีนู่น ปักสินะคันนะ ปักปักปัก นั่นน่ะคันถอนอีกแล้ว ไม่มันหมานอย่างนี้ นั่นแน่
นั่นแน่ตรงไหน
นู่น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  หัวผักใหญ่ นั่นนั่นดึงดึงจักจักเลยอยู่อยู่อยู่อีกแล้วอยู่อีกแล้ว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 นั่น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 ดึงจักจักอีกแล้ว จักจักอีกแล้วคุณลุง เอามีมีมีเกี่ยววันสองนะเนี่ยเนาะ
มีวันสองแล้วเนี่ย
มีวันสองนะเนี่ยอย่างแรกคือวันนี้เราก็ได้พักผ่อนหน่อยเนาะ เนี่ยยุบยุบเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหมายเนี่ยผมบอกใส่แล้วเนี่ยเห็นไหมน่ะ หมายผมหมายผม ใช่ผมให้ลุงใส่ลุงบอกว่าลุงไม่เคยใส่เลย ผักตบ
ใส่เลยให้มา หมายแล้วดุบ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 
ดุบดุบดุบ ดุบดุบดุบ
แต่ก็ดึงถึงกันนะ
ไม่ตึงหรอกไม่ติดหรอกไม่น่าติดนะ ออกมาออกมา ออกมาออกมา ออกมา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  ออกมา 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 ปล่อยมาก่อน
เอาหายแล้วเหรอ
เอาอยู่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  อยู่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  อยู่อยู่ เฮ้ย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 
ปล่อยเลยปล่อยเลย ไป
ว้าว
ครับ
ว้าว
แต้มที่สี่นะครับผู้ชม
แต้มที่สี่นะครับ
ฮ่า
อืม
แต้มที่สี่มาแล้ว
แรงเยอะจริงๆ
เป็นไงแต้มที่สี่มา
แต้มที่สี่มาแล้วนี่นี่นี่
นี่สวยสวยสวยเลย
นี่นี่สวยๆอ่ะวาง
แต้มที่สี่
ร้อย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  ร้อยก่อนร้อยก่อน เดี๋ยวมันจะไป
ไม่ใช่เรือทรายออกนะต้อม
ไม่ออกไม่ออก
ไอ้ลำนี้
ไม่ออก
เรือทรายออกสองตัว
เอาเบ็ดเราออกด้วย
ออกไปด้วย แต้มที่สี่มาแล้วนะครับ
ปลามันอยู่โซนบนเนาะ
ใช่
น้ำลงปุ๊บปลากลับหลุมเหมือนเดิมเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ไปดู ต่อไป นะตอนนี้แต้มที่สี่ ใหญ่ด้วย
สวยๆด้วย
โอเคโอเค
ปลากดคังยั่วๆจ้า <laughs> เจ๋วเลยคุณลุง ละครับมาอีกตัวเนี่ยดึงมือดึบดึบดึบเลย ต่อหม้อลุงได้ลงแน่ตัวนี้เฮ่เฮ่
อ๋อพวกยอดฝีมือก็ทำกันแบบนี้เหรอ
นะ
<laughs> เขาทำกันแบบนี้
พวกยอดฝีมือก็ทำกันแบบนี้ใช่ไหมตามตะหม้ออะ
เขาเขาปักข้างๆเขาปักข้างๆ
ฮะ
เดี๋ยวจะดันก่อน
มาแล้วครับสปอนเซอร์เหยื่อลุงมาถึงแล้ว <laughs> ผมซื้อให้ลุงไม่หมานครับ ให้ลุงดำ
ไหมถึงไหม
ให้ลุงดำ อยู่
อยู่
เออ
ลองให้ลุงดำ
อยู่เนี่ย
อยู่
อยู่
ปลาดึบๆมือเมื่อกี้
มันขัดข้าวเฉย
ฮะ
นั่นแหละ
ข้าวเบ็ด
ข้าวเบ็ดเขา
ๆข้าวเบ็ด
แต่ปลายังอยู่ ไป
ขาจิต
<laughs> เฮ้ย
เอ๊ะ ทีนี้มันหลอกเราวะ
มันติดอะไร เข้าไปในตอหม้อแล้ว คุณลุง ไม่ใช่ตอมอนะครับตอหม้อ ติดเชือกไง ไปไหนซะแล้วคุณลุง ลุงหาย
เอามีดมา
มีเหรอ
ออกมาออกมาตรงนี้
อ่าแน่ๆแต๊บๆนี่ยกเลย บับห้าห้าตัว
ใส่แว่นครับใส่แว่น
ไอ้แหวน รอดใต้เรือไปอีกอะ ลุงก็ไม่แกะด้วย
ไงล่ะไงล่ะ แพ้สิแพ้สิ เจ้าถิ่นแพ้ครับ
จะทีไหม แม่มีมีเยอะมีเยอะมีเยอะ มีเยอะ
ถิ่นแพ้กินสู้ไม่ได้ครับผู้ชม ยอมแพ้ไหม ยอมยัง
งาน
ยอมเลยจ้า
งานนี้ยอมก่อนนะ
ยอม
เดี๋ยวรอไม่อยู่ก่อนลุงไม่อยู่เขามาปักเขาได้ตัวใหญ่กว่าอีก นี
โอเค่ ไป
ไปหาแต้มเนาะสวยๆวันนี้ถือว่าสุดยอด
แต้มสวยๆ วันนี้ผมไม่ทำบาปเข้าใจไหมลุงวันนี้มันเกิด
<laughs> วันเกิด
เออ
มาแล้วว่า
ทำบาปไม่ได้
มาแล้วว่าบอกไปทำบาปแล้ว
ลุงไม่รู้อะไรอีกแล้วเนี่ย
จอแล้วไม่กินเลยก็จอ
ไหน
ตัวใหญ่
ไม่กินปลาดุกยังเป็นอยู่เลย ยังไม่เข้ามั้งน้ำเพิ่งมาด้วยอะ
เดี๋ยว ใช่ไม่แน่วันนี้
ไม่แน่เผลอๆกลางวันกินเลยเราเนี่ย
นั่นแหละ
ผมก็ไปเก็บซะแล้วดิคิดว่าไม่รู้ว่าลุงจะเก็บลุงคิดว่าลุงไม่เก็บไม่รู้
ถือว่าเช้านี้หมานนะครับท่านผู้ชม โอ้ก็ พอได้มีแต้มมีผลงานนี่นี่นี่ พอได้มีผลงานกันนะครับ ก็มีไซส์สองโลสองตัวนะครับ แล้วก็นี่ไซส์สามโล ประมาณนะ นี่ประมาณสี่โลครึ่ง อันนู้นสิบ สิบบวกสิบบวกอย่างนี้ครับผม ถือว่าสุดยอด
สิบเอ็ดครึ่งนะ เปลี่ยนใจแล้ว
ผมเอาสิบ สิบเอ็ด
อย่าโกง
ใครจะโกงอ่ะ
เก้าจุดเจ็ด
ใครจะโกงอ่ะสิบสองนู่น
เฮ้ยกิโล
โอ้โหนี่ขนาดหางห้อยนะ
กิโลโกงว่ะเมตรอะไรนะบอกสิบห้าเลยอ่ะ
เนี่ยผมบอกแล้วว่าสิบเอ็ดครึ่ง
ไม่กิโลโกงว่ะ
ทีแรกทีแรกพี่แจ็คพี่แจ็คบอกสิบ
เออพอมาดูคือมันอ้วนว่ะ
ผม ผม ผมก็ว่าสิบเอ็ดขึ้น
มามาไอ้นี่เท่าไหร่
ก่อนยังไม่ได้ยกเลยอ่ะ
เออเอาลง
สี่กว่ากว่า
สี่เท่าไหร่
ประมาณสี่ครึ่ง สี่ครึ่งดูดูสี่ครึ่ง เฮ้ยเอาอีโดต้องโกง
อ่าดิจิตอลเลยพี่
ไม่ไม่ถึง
คีบก่อน คีบยังไง
ตีมือตีมือตีมือ
เอา
เห็นไหม
ไหวไหมน่ะ
ผมกะไหมสี่ครึ่ง สิบ
ไม่นิ่งไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่ง
สิบสอง จุดหนึ่งเก้า
บอกแล้วว่าสิบสอง
จุดหนึ่งห้า
จุดหนึ่งห้าสิบสองจุดหนึ่งห้า
สิบสิบสองจุดหนึ่ง
อะไรนะ
สิบสอง
สิบสอง
โอ้โห
สิบสองโลขีดหนึ่งเนี่ย
มันอ้วนอะไรวะเนี่ยไอ้ตัวนั้นสิบเอ็ดเอง
อ้วน
ผมบอกแล้วว่าสิบเอ็ดขึ้น
เออ
ลุงไม่เชื่อผม
ไอ้ห่าวันนั้นมันตัว มันยังตัวใหญ่นี่สิบเอ็ด
ครับ
โอเคถือว่ามันหมานครับท่านผู้ชม
ครับกำลังเอาปลานั่นอยู่แม่ขึ้น
ต้องขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่
ยกปลาลงมันอยู่
อี พี หน้าครับผม
เดี๋ยวอ่ะครับมือเปื้อน
สวัสดีครับ